คนไม่เอาก้าวไกลฮือผุดเพจใหม่แฉพรรคส้มไม่ตรงปกค่ะ มีเรื่องฉาวไม่เว้นวันทำแฟนคลับคายส้มอื้อเลยค่ะ เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่มีเพจใหม่เกิดขึ้นมานะชื่อว่าอนาคตที่ดีกว่า Thailand 2030 นะคะซึ่งก็เป็นเพจที่รวมคนไม่เอาก้าวไกลนั่นเองค่ะแต่เป็นการสื่อสารในเชิงบวกนะคะโดยบอกว่าทุกคนคะหนูจะสรุปให้ง่ายๆค่ะเพจนี้คือรวมคนไม่เอาก้าวไกลแต่เป็นการสื่อสารเชิงบวกไม่เน้นตรวจสอบหรือจับผิดแบบเพจหนูเพจจะชี้เห็นว่านโยบายของก้าวไกลมันขายฝันทำไม่ได้ค่ะ ซึ่งเพจอนาคตที่ดีกว่านะได้โพสต์ข้อความเปิดตัวเพจค่ะบอกว่าเติมเต็มส่วนที่ขาดนะคะทีมงานได้ทำสำรวจความคิดเห็นผู้เชี่ยวชาญสื่อออนไลน์พบข้อมูลที่น่าสนใจก็คือพรรคก้าวไกลไม่ตรงปกค่ะกองเชียร์ออกอาการคายส้มก่อนเลือกตั้งกองเชียร์พรรคก้าวไกลคาดหวังว่าจะใช้ความเป็นคนรุ่นใหม่มาช่วยพัฒนาประเทศนะคะแต่สิ่งที่เจอก็คือการเล่นการเมืองแบบเก่ามีทั้งศาสตร์โคลนแล้วก็วาทกรรมแล้วก็ยังมีเรื่องอื้อฉาวในพรรคไม่เว้นแต่ละวันค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ค่ะเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะคะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่มีเพจใหม่ค่ะเกิดขึ้นมานะคะชื่อว่าเพจอนาคตที่ดีกว่า Thailand 2030 ค่ะซึ่งเป็นเพจที่รวมคนไม่เอาก้าวไกลนะแต่เป็นการสื่อสารในเชิงบวกนะโดยบอกว่าทุกคนคะหนูจะสรุปให้ง่ายๆค่ะเพจนี้คือเพจรวมคนไม่เอาก้าวไกลแต่เป็นสื่อสารเชิงบวกไม่เน้นตรวจสอบหรือจับผิดแบบเพจหนูนะคะเพจนี้จะชี้ให้เห็นว่านโยบายของก้าวไกลมันขายฝันทำไม่ได้และจะเสนอนโยบายหรือวิธีการที่ดีกว่าว่าของจริงเนี่ยเขาทำกันยังไงนะใครมีความรู้หรือว่านโยบายดีๆไปเสนอทีมงานเขาได้ค่ะแต่การเมืองกับวัยรุ่นหนูรับผิดชอบเรื่องนี้แล้วค่ะซึ่งในขณะเดียวกันนะทางเพจอนาคตที่ดีกว่าเนี่ยเพจดังกล่าวนะคะก็ได้โพสต์ข้อความเปิดตัวเพจค่ะบอกว่าเติมเต็มส่วนที่ขาดค่ะทีมงานได้ทำสำรวจความคิดเห็นผู้เชี่ยวชาญสื่อออนไลน์พบข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้นะคะก็คือ 1 ค่ะพรรคก้าวไกลไม่ตรงปกกองเชียร์ออกอาการคายส้มก่อนเลือกตั้งเนี่ยกองเชียร์พรรคก้าวไกลก็คาดหวังนะคะว่าจะใช้ความเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยมาช่วยพัฒนาประเทศแต่สิ่งที่เจอก็คือการเล่นการเมืองแบบเก่ามีทั้งศาสตร์โคลนแล้วก็วาทกรรมค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องอื้อฉาวในพรรคไม่เว้นแต่ละวันนะคะนโยบายที่เสนอก็เป็นนามธรรมค่ะออกไปทางใช้เงินมาแจกจ่ายรูปแบบของสวัสดิการไม่มีนโยบายหาเงินได้จริงคนในพรรคก็ยังผูกติดกับการแก้ไขมาตรา 112 แล้วก็ดึงสถาบันลงมาเป็นคู่ขัดแย้งหลายคนเนี่ยก็เริ่มหมดหวังนะออกอาการคายส้มยังไม่ได้ตัดสินใจเชียร์พรรคอื่นนะคะแล้วก็ยังไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านั่นเองค่ะข้อ 2 ค่ะเขาบอกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมขาดกลุ่ม NGO ทางการเมืองค่ะจากข้อมูลก็พบว่าภาค NGO นะหลายกลุ่มเนี่ยถูกดึงดูดไปผูกติดกับพรรคก้าวไกลทั้งสิ้นนะคะในรูปแบบให้ตำแหน่งแล้วก็เข้าทำงานในพรรค รวมถึงนโยบายหลายอย่างที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนำมาใช้นะคะในกลุ่มอนุรักษ์นิยมเคลื่อนไหวกันกระจัดกระจายแล้วก็ส่วนใหญ่ค่ะยังอยู่ในรูปแบบของการป้องกัน3สถาบันนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ยังขาดกลุ่มที่ขายความหวังขายอนาคตเป็นรูปธรรมให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะซึ่งจากข้อมูลข้างต้นทั้งสองส่วนเนี่ยทีมงานก็มีความเห็นตรงกันนะคะบอกว่าเราจะร่วมเป็นกลุ่มการเมืองภาคประชาชนในรูปแบบกลุ่มอนุรักษ์นิยมใหม่นะคะมีการเคลื่อนไหวอิสระไม่ได้ยึดโยงการเมืองกับพรรคใดพร้อมเสนอนโยบายที่ทำได้จริงและก็มีประโยชน์ให้กับประเทศนะคะให้ทุกพรรคการเมืองค่ะนำไปเป็นทางเลือกนะเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของทุกคนมาร่วมพัฒนาประเทศภาคประชาชนไปด้วยกันครับนะซึ่งเราจะพาไปย้อนดูนะคะคนที่เคยเป็นแฟนคลับของพรรคก้าวไกลหรือว่าหลายคนที่เรียกว่าด้อมส้มนั่นเองนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เชียร์ก้าวไกลแบบสุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยทีเดียวนะแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยข้อเท็จจริงหลายๆอย่างนะก็เริ่มเปิดเผยออกมาก็ปรากฏว่าด้อมส้มเนี่ยก็ออกอาการคายส้มอย่างที่เพจดังกล่าวเนี่ยว่าไว้จริงๆนะคะซึ่งย้อนไปเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะกลุ่มประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลค่ะได้เดินทางไปณที่ทำการพรรคก้าวไกลนะเพื่อแสดงออกถึงความไม่พอใจกับพฤติกรรมต่างๆของสสของพรรคก้าวไกลค่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ามีการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคอย่างเป็นทางการนะคะพร้อมถือป้ายแล้วก็ข้อความแล้วก็มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบชัดเจนเพื่อสะท้อนความไม่พอใจนี้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งขับเคลื่อนด้วยเสียงของประชาชนที่พรรคก้าวไกลนะที่ชอบพูดอ้างในเหมือนสร้างภาพอยู่เสมอนะโดยกลุ่มตัวแทนเนี่ยเขาบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นเพียงประชาชนทั่วไปที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลอยู่แล้วนะแล้วก็เคยเป็นด้อมส้มมาก่อนด้วยนะคะไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงอะไรนะคะมีการถือป้ายและมีการยื่นหนังสือถึงพรรคก้าวไกลแต่ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อกับทางพรรคนะคะแต่ก็ยังไม่ทราบว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ลงมารับหนังสือนั่นเองนะคะซึ่งทางกลุ่มเนี่ยก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องเป็นหัวหน้าพรรคลงมารับเท่านั้นเนื่องจากในวันทำการปกติเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของพรรคดูแลอยู่แล้วนะนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหลายเหตุการณ์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่สสของพรรคก้าวไกลนั้นมีการคุกคามทางเพศหรือหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็ชี้ขาดนะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยล้มล้างการปกครองนะหรือประเด็นของกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆที่มีการทำพฤติกรรมแบบสุดเสื่อมจนทำให้สังคมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ก็เรียกว่าทำให้แฟนคลับของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ออกอาการคายส้มหรือว่าผิดหวังแล้วก็เลิกสนับสนุนพรรคก้าวไกลไปเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพจค่ะที่เป็นเพจของภาคประชาชนนะที่ออกมาตีแผ่ข้อเท็จจริงนะที่ทำให้สังคมเนี่ยได้รับรู้ถึงความจริงอีกช่องทางหนึ่งค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยนะเพื่อให้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติค่ะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ